สิบ มลาอิกะฮ์และหน้าที่ของพวกเขา มลาอิกะฮ์ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของอัลเลาะห์อย่างเคร่งครัด ซึ่งมีจำนวนมากมายมหาศาล เท่าที่มีระบุชื่อและหน้าที่เฉพาะก็มีอยู่ สิบ มลาอิกะฮ์คือ หนึ่ง ยิบรออีล ทำหน้าที่สื่อโองการพระเจ้ากับศาสดา สอง มีกาฮีน ทำหน้าที่นำโชคลาภจากพระเจ้าสู่โลก สาม อิสราฟีล ทำหน้าที่เป่าสังในวันสิ้นโลก สี่ อิสราอีล ทำหน้าที่ถอดวิญญาณของมนุษย์และสัตว์ ห้า รอกิฟ ทำหน้าที่บันทึกความดีและความชั่วของมนุษย์ หก อาติต ทำหน้าที่บันทึกความดีและความชั่วของมนุษย์ เจ็ด มุงกัต ทำหน้าที่สอบถามคนตายในหลุมฝังศพ แปด นากีต ทำหน้าที่สอบถามคนตายในหลุมฝังศพ เก้า ริดวาน ทำหน้าที่ดูแลกิจการของสวรรค์ สิบ มาลิก ทำหน้าที่ดูแลกิจการของขุมนรก เนื้อหาบทความ มุสลิมไทยโพสต์ อัลฮัมดุลิลละห์ การศรัทธาว่าบรรดามลาอิกะฮ์มีอยู่จริง เป็นหนึ่งในหลักการศรัทธาของอิสลาม หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มพูนความรู้และอีหม่านให้กับเราทุกคน อินชาอัลเลาะห์